ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรานะครับช่อง My Free Day นะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาออนทัวร์นะครับผมที่ ฟาร์มแกะห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเที่ยวมาชมฟาร์มแกะนะครับ ก็คือ background ข้างหลังผมนะครับ จะเป็นฟาร์มแกะมีรูปปงรูปปั้นนะครับ ตรงนี้สถานที่ตรงนี้ครับ เอาไว้ถ่ายรูป ก็ประมาณ ผมแต่แนะนำนะครับ ให้มาช่วงประมาณสัก เย็นๆหน่อยประมาณสักบ่ายสามหรือสี่โมงนะครับผมบรรยากาศกำลังดีครับเพราะว่าตอนนี้ผมมาก็ตอนนี้ก็เวลา มาเกือบเที่ยงนะครับผมก็ร้อนมากครับตอนนี้แต่ผมก็จะมาถ่ายให้ดูก่อนแล้วว่าเพราะว่าผมนัดน้องๆนะครับ ไปทานข้าวที่ห้วยตึงเฒ่าเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมา ชมภาพบรรยากาศ ที่ฟาร์มแกะก่อนนะครับ แล้วก็พาไป ชมน้องๆนะครับผมน้องแกะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ก็ตามผมมาเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็สังเกตว่าจะมีเป็นรูปปั้นนะครับผมเป็นรูปปั้นหน้าเป็นรูปปั้นฟางนะครับ ผมนี่รูปปั้น แล้วก็ข้างในจะเป็นเหมือนโดมครับ เป็นโดมกังหันครับ ข้างหลัง background เป็นแบบ ภูเขาผมว่า เอามาถ่ายพรีเวดดิ้งสวยมากนะครับอ่าตรงนี้แล้วก็จะมีน้องแกะนะครับ น้องแกะก็จะอยู่ไกลๆนู่นนะครับผม แล้วก็จะ ตรงนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรน่าจะเป็นน้องควายนะครับผม น้องควายนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาข้างในครับ ก็คือตรงเป็นเป็นกลางกลางลานทุ่งหญ้านะครับ ก็จะมีเนี่ยครับอย่างที่เห็นกันรอบแรกครับ เป็น background ข้างหลังเป็นโดมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อที่ขายอาหารให้นกแกะนะครับ เป็นแบบเอ่อขายหญ้านะครับ ก็เป็นอาหารแกะจะเป็นถุงถุงละยี่สิบบาทนะครับผมส่วนเป็นหญ้าก็จะมัดละสิบบาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปซื้อหญ้าให้น้องแกะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารนะครับ แล้วเราแล้วก็จะไปถ่ายรูปหลังจากนี้เราก็จะไปตรงห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็คือที่เป็นบึงบึงน้ำใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะไปทานข้าวไปนั่งเล่นนั่งชิลกันตรงนั้น เพราะว่าผมนัดน้องๆไว้ก็ ก็ใกล้ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ ผมก็เดี๋ยว ไปกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้นี่วิ่งมาเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาให้น้อง แกก็ไวไปบางทีอ่ะเอา
อืม อร่อย
ก็ตรงนี้จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นฝั่งทางปั้นนี่นะครับ จะเป็นแบบเหมือนพื้นที่ถ่ายรูปก็ห่างจากฟาร์มแกะนิดเดียวครับผม ก็ย้อนย้อนขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยว ย้อนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งแล้วเป็นห้วยตึงเฒ่าตรงนี้จะเป็นมีกิจกรรมให้เล่นเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบบเอ่อเรือปั่นนะครับผมมีแบบโหนสลิงเขาเรียกว่าอะไรโดดโดดสลิงอ่ะ ข้ามข้ามข้ามน้ำนะครับ ก็จะเป็นทางฝั่งทางนู้นนะครับผมแล้วก็จะมีขับรถ เอ ที วี นะครับ เป็นอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็จะมีแบบจักรยานนะครับ จักรยานสาธารณะให้ให้ให้เช่าให้ปั่นอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้เช่าหรืออะไรก็เรือปั่นนะครับ ก็จะสามสิบนาทีนะครับ ก็จะห้าสิบบาทนะครับได้เล่นครึ่งชั่วโมงก็มีโดดหโดดอะไรครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามกด subscribe ก็กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อสิงโตนะครับคิงคองช้างนู่นนี่นะครับ เป็นเป็นรูปแบบ มันคือหุ่นหุ่นที่แบบทำด้วยฟางนะครับขึ้นมานะครับ ก็ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวไปพาดูก็ผมกิจกรรมพวกนี้ผมผมจะเล่นเป็นบางอย่างผมไม่ได้เล่นทุกอย่างเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเที่ยงแล้วเพราะว่าผมนัดน้องๆไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็นบางอย่างเป็นค่าเวลานะครับ รอรอไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายรูปไปชมบรรยากาศก่อนแล้วก็ไปเล่นเครื่องเล่นอีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามมาเลยก็ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นตัวเรือปั่นนะครับก็เรือปั่นตรงนี้ครับอ่าคิดเป็นคันนะไม่ใช่เป็นคนนะครับคันคันหนึ่งก็นั่งจะน่าจะนั่งได้ประมาณสามคนครับ ถ้าเป็นเด็กๆแบบนี้ครับ เป็นเรือปั่นแบบนี้นะครับผม ก็ตกหนึ่งคันห้าสิบบาทนะครับ จะเล่นได้สามสิบนาทีก็จะ มาเลือกเสื้อชูชีพตรงนี้นะครับผมก็เลือกไซส์เลือกอะไรได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปปั่นเรือเล่นกันนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะไปถ่ายแล้วแล้วค่อยไปถ่ายรูปนะครับผม แต่ว่าตรงนี้จะเป็นท่าขึ้นเรือนะครับผมก็จะเป็นเรือแบบนี้ ก็จะมีคนคนคนรอรับเรานะครับผม ผม ปั่นคนเดียวได้ไหม อยากนั่งเฉยๆเอ้ยคุณจะถอยหลังเดียวไม่ได้นะ
ก็เธอนั่นแหละ
เออเลี้ยวดิ อืม จะเป็นเรือปั่นประมาณนี้เป็นเหมือนแบบปั่นจักรยานปั่นจักรยานในน้ำนะ ตรงเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่า เขาก็จะมีบริเวณให้ให้เล่นนะครับบริเวณ บริเวณนะครับ นี่ครับจะเป็นบริเวณแบบนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆนะครับผม ตรงนู้นก็จะเป็นแบบลานจอด เอ ที วี นะครับผม ครับเป็นลานจอด เอ ที วี ก็จะมีขับ เอ ที วี ให้เล่นนะครับผมเป็นก็คือรอบรอบน่าจะเป็นรอบรอบห้วยตึงเฒ่านะครับ กว้างนะครับกว้างมีมีหลายโซนนะ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวพาจะพาไปดูตัวเจ้าคิงของ ก็มาที่สุดท้ายนะครับที่เราจะมานั่งทานข้าวก็ก็จะเป็นซุ้มห้วยตึงเฒ่าแบบนี้ครับข้างล่างก็จะเป็นแบบ ซุ้มนั่งซุ้มนั่งนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวนี่ก็เดี๋ยวผมไปนั่งหาซุ้มรอแล้วก็เดี๋ยวนั่งรอน้องๆครับตอนนี้น้องๆก็กำลังจะเดินทางมานะครับผมก็ตอนนี้เหนื่อยมากครับปั่นจักรยานน้ำปวดขาหมดเลย <laughs> ไม่ไหวครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่นั่งกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพากันพาไปดูเมนูกันนะครับว่าเราสั่งเราจะสั่งอะไรกันบ้างแล้วมีอะไรน่าทานบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ก็ปกตินี่น้ำเล่นได้นะครับส่วนใหญ่เอ่อจะมาเป็นเป็นแบบเทศกาลอะไรประมาณนี้เทศกาลคนก็จะเยอะตรงนี้ก็จะเล่นน้ำช่วงนี้เมื่อ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตก ฝนตกเกือบทั้งอาทิตย์เพิ่งมาเห็นแดด เมื่อช่วงประประมาณวันวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ช่วงวันที่เท่าไหร่วะเธอ ที่แดดออกเสาร์อาทิตย์อะ วันที่เท่าไหร่ ก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับวันนี้ที่วันที่สิบเจ็ดวันวันพฤหัสที่สิบเจ็ดเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเห็นแดดก็ตอนนี้น้ำน้ำขึ้นสูงครับก็ปกติจะมีคนแบบเล่นน้ำกันนะครับข้างล่าง มีคนเล่นน้ำก็จะมีทุ่นทุ่นกั้นให้นะครับห้ามเอานอกเขตก็จะมีแบบเด็กๆมาเล่นน้ำ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมผมสั่งอาหารไปแล้วก็ที่สั่งไปนะครับผมอันนี้ที่ผมมาทานก็จะเป็น อ่าครัวทับทิมนะครับครัวทับทิม เบอร์เบอร์เบอร์อะไรนะสิบเก้าหรือเก้าวะ ที่เรามา ครัวเบอร์สิบเก้าหรือเบอร์เก้าวะ สิบเบอร์เก้าวะ ไม่เบอร์เก้าเบอร์สิบเก้านี่แหละครับครัวทับทิม ก็ผมเคยมาเคยมาทานรอบนึงแล้วช่วงช่วงปีที่แล้วนะครับมาทานรอบนึงแล้วก็ นี่มาทานใหม่พอดีก็เอออยากอยากอยากกินปลาทับทิมนึ่งมะนาวก็สั่งไปปลาทับทิม ก็นี่ครับราคาตัวละร้อยแปดเก้านะครับผมถือว่าไม่แพงนะ สำหรับร้านอาหารเออร้านอาหารที่แบบติดติดบึงติดเออบรรยากาศประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมไปกินอ่ะเป็นอาหารในเมืองที่เป็นแบบริมคลองเงี้ยในเมืองตัวละสองร้อยสองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับผม นะครับก็เนี่ยครับ อ่าปลานึ่งมะนาวปลาช่อนอะไรปลานึ่งมีหลายอย่างครับนึ่งซีอิ๊วนึ่งบ๊วยนะครับผมทอดตะไคร้ทอดกระเทียม ทอดน้ำมันนะครับผม นะครับนี่จะเป็นเมนูหลากหลาย แล้วก็ทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างก็คือจะเป็น ตัวนี้เลย ที่มาก็สั่งกันเกือบทุกโต๊ะก็คือกุ้งเต้น กุ้งเต้นก็จะมีเป็นแบบเออเป็นพริกลาบเหนือนะครับ แล้วก็เป็นเป็นเอ่อเป็นข้าวคั่วพริกป่นข้าวคั่วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนของอีสาน ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ ใครใครจะชอบก็แบบไหนก็สั่งเอาครับเลือกได้นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้รอน้องๆครับสั่งอาหารไปพลางๆรอรอน้องๆกำลังมานะครับผมก็ เดี๋ยว น้องๆมาอาหารมา เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับผมก็ตัวนี้ครับจะเป็น นี่ครับปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาวหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น อ่าโคโยตี้นะครับยำโคโยตี้หรือกุ้งเต้น ตัวนี้จะเป็นแบบอ่าที่นี่ครับจะเป็นเขาจะเขียนมาว่าเป็นพริกลาบนะครับผม พริกลาบส่วนตัวนี้จะเป็นพริกป่นข้าวคั่วนะครับผมสั่งมาสองอย่างเลย เพราะผม เป็นคนที่ไม่ชอบกินพริกลาบเหนือ เพราะว่ามันมีพวก เครื่องเทศพวกอะไรผมชอบไปทางลาบอีสานมากกว่า ผมเลยสั่งมาสองอย่าง ก็เขาจะมาเป็น แบบนี้เลยครับ อ่า ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรอนี่ กุ้ง อุ๊ย กุ้งยังไม่ตาย นี่ครับผมก็ อันนี้ โลกสวยกดข้ามได้นะผมว่าหนึ่งเรา เราสั่งมาทานนะครับ เราไม่ได้สั่งมาเล่นนะครับผมเราสั่งมาทานจริงๆนะครับผมก็ ก่อนกินเราก็เขย่าก่อนครับผมก็คือเหมือนถ้วยไฮโลครับ นี่ครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยว ตอนนี้สั่งมาเท่านี้ก่อนแล้วก็ข้าวหนึ่งโถครับ แล้วก็น้ำแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้น้องๆก็กำลังเดินทางมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ดูอีกทีนึงว่าเขาจะสั่งอะไรเพิ่มไหมหรือว่าจะทานกันเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันครับ
เขินว่ะ
เงียบเงียบเงียบ
เรียบร้อย นอกละ พอแล้วนี่ไม่เหลือแล้ว
ก็วันนี้ทริปวันนี้ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็ รอบแรกที่เราจะไปก็จะเป็นฟาร์มแกะนะครับผมแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็เล่นปั่นเรือหลังถัดมาแล้วก็ที่สุดท้ายแล้วก็มานั่งกินข้าวนะครับผมมานั่งทานข้าวอยู่ที่ห้วยตึงเฒ่าก็บรรยากาศครับรอบๆโอเคครับสวยนั่งชิลเหมือน feel เหมือนไป ทะเลบางแสนอะไรประมาณนี้ครับนั่งชิลนั่งชิลๆประมาณนั้นก็จะมีแบบเอ่อเครื่องดื่มนิดหน่อยนะครับผมก็แล้วก็อาหารอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับ กับช่อง My Free Day นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำต่อ อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะเป็นอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ตกใจฮะ